ขึ้นมาใหม่เนี่ย ขึ้นมาไหม คนก็จะทำงานเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมเอาตีกันดั้มกูล้มอีกนี่แน่นิสัยไม่ดีน่ะ เฮ้ย ฟิกโกยุก โหคนเพิ่งจะทำสีเสร็จมาถึงมานอนทับ เกะกะนะมึงเนี่ย
อย่างนี้แหละแมวผมก็เป็น
บอกกี่ครั้งแล้วว่าโต๊ะคอมคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มันคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แกไม่มีสิทธิ์เข้าใจไหมแกไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมานอนบนนี้ได้ไอ้แมว ไอ้แมว แกไม่มีสิทธิ์ โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะโมโหแล้วนะตีแม่งง ต่อยหน้าบางที ไปซะแล้ว